แซวดูที่แต่งงานหรือเปล่าเบลล่าราณีลงคลิปเที่ยวช็อตนี้ทำคนซูมหาวิว ถูกแซวว่าหาที่แต่งงานกันหรือเปล่าเบลล่าราณีลงคลิปเที่ยวช็อตนี้ทำคนซูมหาวิวชวินตัวติดกันไม่ห่าง เรียกว่าตั้งแต่เปิดตัวก็เล่นทำเอาแฟนๆนั้นตั้งหน้าตั้งตารอคอยโมเมนต์หวานๆกันตลอดสำหรับคู่รักของนางเอกดัง สาวเบลล่าราณีกับหวานใจ นักธุรกิจหนุ่มตระกูลดังวิวชวิน ที่ก่อนหน้านี้ก็มีภาพคู่จากสาวเบลล่าให้กรี๊ดกันสนั่น ล่าสุดวันที่ 26 กันยายน 2567 สาวเบลล่าก็ได้ออกมาโพสต์คลิป ที่ไปเที่ยวที่เมืองซุงสวิตเซอร์แลนด์กับพลอยผู้จัดการส่วนตัวในคลิปมีช็อตหนึ่งที่ทั้งคู่นั้น ผ่านสถานที่สำคัญมีคนจัดงานแต่งงานกันด้วย ซึ่งสาวเบลล่าก็พูดขึ้นมาว่าเราไปแจมไหม ก่อนที่จะได้ภาพถ่ายและร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว และช่วงหนึ่งก็ได้ pan ไปเจอวิวชวินได้เข้าเฟรมกล้องด้วย จากนั้นก็เหมือนว่าสาวเบลล่าจะแอบดึงพลอยไปอีกทางทำเอาผู้จัดการคนสนิทอดแซวไม่ได้ว่าเธอดึงอะไร เธอดึงอะไร เธอดึงเข้ามาหรือดึงออกช่วยบอกหน่อย จนสาวเบลล่ายิ้มเขิน ขณะที่แฟนๆเขาเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสนั่น หลายคนบอกว่าพยายามซูมคลิปเพื่อหาหนุ่มวิวชวิน หวานใจของเบลล่ากันเป็นแถว อีกด้านก็แซวว่าหรือจะเป็นการมาดูสถานที่แต่งงานหรือเปล่าเอ่ย อาทิดูงานดูสถานที่จัดงานแต่งใช่ไหมคะ เห็นหนุ่มวิวแวบๆทริปเหมือนได้ไปเที่ยวด้วย ทุกคนก็จับจ้องว่าจะมีคุณวินไปด้วยไหม วิวสวยมากครับพี่เบล พี่พลอย พี่วิว น่ารักมากๆเลยครับ เห็นน้องวิวแวบๆดีมากค่ะ มีคุณแม่เบลอยู่ที่ไหนต้องมีคุณแฮร์รี่อยู่ที่นั่นข้างกายเสมอ หล่อสะดุดตาชักขนาดนั้น ถึงจะแวบๆแต่ก็ชัดเจน ใช่มีคุณชวินใส่แว่นตาชุดสีขาวครีมเป็นต้นค่ะเรียกว่าความรักหวานขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ หลังจากที่เปิดตัวเป็นทางการแล้ว ทั้งสองนั้นเราก็จะเห็นว่าไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกันตลอดและจะมีภาพโมเมนต์มาให้เราได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะ และในครั้งนี้ก็เช่นกันมีนอกจากจะมีผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็ยังมีคุณวิวชวินอยู่ด้วยค่ะ เราไปชมภาพของพวกเขากันเลยค่ะ